ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอนุสติฐานสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องอนุสติ6ประการ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อนุสติ6ประการ นั่นก็คือ1พุทธานุสติ การระลึกนึกถึง คุณของพระพุทธเจ้า 2. ธรรมานุสติ การระลึกนึกถึง พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 3. สังฆานุสติ การระลึกนึกถึง คุณของพระสงฆ์ อริยสงฆ์ ที่เป็น ผู้หมดกิเลสแล้ว ในประการที่4ศีลานุสติ ระลึกนึกถึง ศีล ที่ รักษาไว้ได้ อย่างบริสุทธิ์ ไม่ขาดไม่ด่าง ไม่พร้อย ไม่ทำให้ ใจมัวหมอง ในประการที่5จาคานุสติ การระลึกนึกถึงการบริจาค ระลึกนึกถึง การที่เราเสียสละ การบริจาค วัตถุปัจจัยต่างๆตั้งแต่จำความได้จนถึงมาปัจจุบัน ว่า เราได้บริจาคอะไรไปบ้าง สิ่งเหล่านั้นเป็นการกระตุ้นเตือน กุศลธรรมให้ เกิดขึ้น ในจิตของเรา ในประการที่6เทวตานุสติ การระลึกนึกถึง เทวดา การอยู่ของเราไม่ใช่ว่าอยู่เฉพาะโลกมนุษย์ เราก็ยังมี สิ่งที่ดีๆ แวดล้อมตัวเรา อีกมากมาย การระลึกนึกถึงเทวดา เทวดาที่ ทำคุณให้ประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนา ก็มีอยู่มากมาย อย่างเช่น ทุกวันพระ เทวดา ชั้น จาตุม ก็จะมาตรวจดู มนุษย์ในโลกว่า ใครบ้าง รักษาศีลใครบ้างทำกุศลธรรม เมื่อรู้แล้วก็นำไปแจ้งให้ท้าวสักกะได้ทราบท้าวสักกะก็จะได้อนุโมทนาเทวดาในชั้นดาวดึงส์ก็จะได้อนุโมทนานั่นเอง